สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์โรโบจะพาฉันรวยใน EP ที่ 6 แล้วนะครับ EP ที่ 6 นี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่ EP ที่แล้วผมลืมซื้อไปใช่ไหมที่ผมเคยบอกว่าผมลืมซื้อ DCA ไปนะครับ ผมก็เข้าไปซื้อเรียบร้อยครับ ตามที่ผมบอกเลยคือวันที่ 20 เป็นวันจันทร์นะครับ ซื้อเสร็จก็จบนะครับ หลังจากนั้นครับผมซื้อเสร็จปุ๊บเขาก็ประกาศว่าจะ rebalance port นะครับ กลายเป็นว่าซื้อไปปุ๊บเนี่ยเงินเข้าพอร์ต ซื้อกองทุนเรียบร้อยนะครับ ซื้อเสร็จปุ๊บมัน rebalance ทันทีนะครับ ผมเพิ่งซื้อวันที่ 20 อ่ะ กองทุนเนี่ยเพิ่งเข้าไปได้วันที่ 20 21 22 อะไรเงี้ย วันที่ 23 เขาขายกองทุนผมออกอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเกิดการ rebalance นะครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันในเรื่อง rebalance ครับว่าเขา rebalance อะไรไปบ้างนะครับ rebalance หรือ rebalancing เนี่ยอธิบายก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ มันคือการที่เรามีสินทรัพย์อยู่ในพอร์ตใช่ป่ะ กองทุนเรามีอยู่มัน 7-8 กองผมจำไม่ได้นะครับ 7-8 กองตรงเนี้ยมันจะต้องมีตัวที่บวกตัวที่ลบจำได้ไหมที่ผมบอกว่าอันนี้คือ SCB แนะนำแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวที่บวกตัวที่ลบ เช่น หุ้นโลกใช่ไหมหุ้น healthcare มันบวกขึ้น แต่ว่า อสังหาริมทรัพย์มันลดลงนะครับ นี่แหละคือเรามีแผนการลงทุนว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ การ rebalance คือการที่กลับมาเช็คครับว่าเอ้ยพอร์ตเป็นยังไง พอพอร์ตเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันต่างจากตัวค่าที่เราตั้งไว้หรือเปล่า เช่น กองทุนรวมหุ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 20%แต่วันนี้มันไป 30 แล้ว แปลว่าความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ เพราะนั้นเขาจะ rebalance ให้มันกลับมาเหลือ 20%และไอ้เงิน 10%ที่เป็นกำไรเนี่ยเขาจะเอาไปลงในตัวที่มันติดลบ เช่นอสังหาริมทรัพย์นะครับ นั่นคือแผนของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือว่ามันจะมีการขายกองทุนบางอย่างออกไป แล้วมีการซื้อกองทุนบางอย่างกลับมานะครับ รวมถึงบางตัวที่เขายังคิดว่าดีเขาจะซื้อเพิ่มนะครับ โดยใช้เงินจากกำไรตรงนั้นแหละนะครับ ทีนี้วันนี้ผมพามาดูครับ SCB เขามีสรุปเหมือนกันนะว่าเขาทำอะไรไปบ้าง แล้วทำเพื่ออะไร แล้วทำไมถึงทำแบบนั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมานั่งอ่านให้ฟัง แล้วก็มาอธิบายครับว่าเขาเห็นแบบนี้แล้วเราเห็นแบบไหนนะครับ รวมถึงว่าสุดท้ายจะอัปเดตพอร์ตล่าสุดให้ดู แต่ว่าต้องบอกก่อนพอร์ตล่าสุดเนี่ยมันจะไม่ได้ดูข้อมูลเต็มนะ เพราะว่ามันมีการ rebalance อยู่ระหว่างนั้นนะครับ คือขายไปบางส่วนยังไม่ซื้อคืนนะครับ เห็นเขาบอกว่าจะซื้อคืนเนี่ยไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนะครับ อาจจะเป็นจันทร์ที่ 3 หรืออังคารที่ 4 นี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามีอีเมลแจ้งมาอยู่นะครับ ก็ตรงนั้นแหละเขาจะเริ่มซื้อคืนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตือนไว้ก่อนนะ เงินใครที่ได้รับมาแล้วอยู่ในบัญชีออมทรัพย์เนี่ยอย่าไปใช้นะครับ คือต้องเอาไปคืนนะใครที่เอามาใช้เนี่ย หรือว่าใครใช้กับบัญชีที่เป็นแบบเงินส่วนตัวเนี่ยอย่าใช้หมดนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยการลงทุนของเรามันจะกลายเป็นว่าหายไปเลยนะ ไม่มีการเอาเงินกลับเข้าไปซื้อนะครับ ต้องระวังด้วยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวพามาดูครับว่า Rebalance เขามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ โอเค อันนี้คือ Rebalance นะครับ นี่คือมุมมองการลงทุน การปรับกลยุทธ์การลงทุนของ SCB นะครับว่าทางโรโบเนี่ยนะครับทีมงานเขาให้ข้อมูลไว้วันที่ 29 นะครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนโยบายการเงินและการคลังประเทศต่างๆ ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับเพื่อประคองจนการฟื้นตัวเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น อันนี้เห็นด้วยครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนโยบายการเงินหรือการคลังทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะไทยนะไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามเนี่ยทุกคนระมัดระวังในเรื่องของโควิด -19 มากๆนะครับเพราะเขารู้ว่ามันคือระเบิดเวลามันคือจุดชนวนของระเบิดเวลาของวิกฤตเศรษฐกิจนะครับรวมถึงหนี้เสียรวมถึงแบบว่าเงินเฟ้อเงินฝืดนะครับแล้วแต่ประเทศเนาะว่า กำลังกระทบกำลังพบเจอกับสิ่งที่เราเรียกว่าเงินเฟ้อหรือเงินฝืดอย่างบ้านเราเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันคือเงินเริ่มฝืดนะครับดอกเบี้ยต่ำแล้วเงินฝืด คือเขาพยายามจะทำดอกเบี้ยให้ต่ำเพื่ออะไรนะครับ1ดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้คนเอาเงินเนี่ยออกจากบัญชีมาใช้นะครับเพื่อลดเรื่องของเงินฝืดแต่เงินในบัญชีคนเราก็ไม่มีถูกป่ะ คือเราทำงานเราก็ไม่มีเงินนะครับเนื่องจากโควิด -19 มันก็ทำให้หลายคนเนี่ยลำบากนะเพราะนั้นเนี่ยเงินก็ไม่มีในบัญชี แล้วก็มีก้อนหนึ่งที่เรียกว่าหนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวไม่มีเงินไม่มีงานแต่มีหนี้นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้ คือรายได้เนี่ยไม่เคยแน่นอนครับแต่รายจ่ายนี่มั่นคงสุดๆนะครับรายได้เราอาจจะหายไปนี่ไงครับโควิด -19 ทำให้รายได้หายไปแต่รายจ่ายไม่ว่าจะผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนของนู่นนี่นั่นกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับสินค้าฟุ่มเฟือย มันยังต้องผ่อนเหมือนเดิมนะครับบางคนบอกเอ้าก็พักชำระหนี้ได้นี่ก็เป็นมาตรการพักชำระหนี้แต่ดอกไม่พักนะครับอย่าลืมนะพัก3เดือนแต่ดอกวิ่ง3เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามีเงินเนี่ยโปะให้เร็วที่สุดนั่นคือทางออกไม่ใช่การพักนะครับพักคือพักพักไม่ใช่ยกเลิกนะครับต้องระวังด้วยนะเพราะฉะนั้นนโยบายการเงินการคลังเขามาแก้เรื่องนี้นะต้องระวังการเกิดหนี้เสียทั่วโลกนะครับรวมถึง corporate ด้วยนะ คือไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรืออะไรก็ตามเนี่ยทุกวันนี้น่ากลัวนะครับเนื่องจากว่ามีการกู้มาลงทุนแต่ธุรกิจชะงักแล้วจะเอาเงินที่ไหนไป return หรือว่าไปคืนของพวกธนาคารนะครับนี่ก็ต้องน่าระวังเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดมีเริ่มมีบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยเริ่มปิดกิจการเริ่มล้มเนี่ย ธนาคารจะกังวลครับว่าเอ้ยจะปล่อยสินเชื่อดีไหมวะเนี่ยถ้าปล่อยไปแล้วเกิดมีคันนั้นล้มอีกล้มอีกล้มอีกแล้วใครจะเอาเงินมาคืนถูกไหมเขาก็กลัวนะครับข้อที่2มีสัญญาณฟื้นตัวจากดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อและมีสัญญาณว่าเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มจะกลับมาขยายตัวได้ในอนาคตนะครับอันนี้เป็นการพูดแบบกว้างๆกว้างมากๆแล้วก็ไม่ได้ระบุระยะเวลาด้วยว่าการกลับมาเนี่ยขยายตัวการกลับมาของเศรษฐกิจทั่วโลกจะเป็นเมื่อไหร่นะครับส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ง่ายนะคือถ้าเกิด1คือโควิดเนี่ยมันยังไม่จบนะครับอเมริกายังติดกันเป็นวันละเป็นแสนนะครับญี่ปุ่นระลอก2มาแล้วติดกันเป็นวันละเป็นพันเฉพาะในโตเกียวมั้งผมจำไม่ผิดนะครับสิงคโปร์เป็นประเทศที่โควิด -19 ยังไม่หยุดเลยนะครับจีนระลอก2กลับมาแล้วเหลือไทยนี่แหละต้องระวังเหมือนกันนะครับเมื่อไหร่ที่ bubble นะครับ travel bubble เปิดแล้วก็เที่ยวในไทยเปิดนะครับคนเจอกันนะครับรับคนต่างชาติเข้ามานั่นคือจุดที่ต้องระวังว่าถ้าเกิดระลอก2เมื่อไหร่เนี่ยอันตรายมากๆนะครับเศรษฐกิจพังแน่นอนคือแน่นอนว่าโรงแรมพวกร้านอาหารเนี่ยเจ๊งก่อนแน่นอนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องคือประสบการณ์เรามีนะครับรอบแรกก็ต้องถูกปิดก่อนเพราะว่า คือเขาต้องรับนักท่องเที่ยวเขาต้องรับประชาชนที่เข้าไปกินเข้าไปทำอะไรแล้วมันมีความเสี่ยงสูงอ่ะใช้ของเขากินใช้ช้อนใช้ส้อมใช้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังมากๆเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของมุมมอง แนวโน้มธุรกิจเศรษฐกิจที่จะกลับตัวต้องบอกว่าใครก็พูดได้ถูกไหมคือมันมีวิกฤตอะสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาแต่กลับมาใช้เวลานานแค่ไหนในการกลับมานะครับผมมองว่า อย่างเร็วเลยนะ2ปี2 ปีแล้วทยอยกลับมานะนี่คือผมคิดว่าอย่างเร็วนะรวมถึงว่าต้องมีตัววัคซีนออกมาแล้วด้วยนะเพื่อป้องกันไม่ให้การข้ามกันระหว่างประเทศแล้วมันเกิดความน่ากลัวในเรื่องของโควิดนะครับแต่อย่างช้าเนี่ยผมว่า 3-5 ปีอาจจะซึมยาวเลยนะยกเว้นว่ามีอะไรเข้ามาแทรกอีกนะครับมันอาจจะลากยาวไปมากกว่านั้นนะเช่น เริ่มมีหนี้เสียในไทยธนาคารเริ่มบิดตัวนะครับอันนั้นคือหนักเลยนะ5 ปีอาจจะเจอกัน10 ปีอาจจะเจอกันว่าเอ้ยมันจะฟื้นตัวได้ยังไงในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับดอกเบี้ย 0.25 ของเรา ต้องระวังที่จะปรับเป็น0นะครับคือผมก็ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะปรับ0หรือเปล่าแต่ถ้าปรับ0นี่ก็เริ่มใกล้เคียงกับยุโรปเริ่มใกล้เคียงกับญี่ปุ่นเพราะพวกนั้นเขาเป็นดอกเบี้ยติดลบกันไปแล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังเนาะอันที่3ครับคณะกรรมการการลงทุนนะครับมีมุมมองเปลี่ยนเป็นกลางมากขึ้นต่อการลงทุนในอนาคตนะครับในหัวข้อนี้นะครับก็ก่อนหน้านี้เขาจะให้เขาเรียกว่า underweight นะครับคือการลงทุนเนี่ยให้ชะลอการลงทุนลงทุนให้น้อยนะครับสะสมเงินให้เยอะแต่วันนี้ปรับเป็นกลางก็คือว่าเอ้ยก็เริ่มที่จะมองหาการลงทุนใหม่ๆได้ที่มันได้ผลตอบแทนที่น่าสนใจนะครับ ก็เห็นด้วยครับว่าช่วงที่ผ่านมาจริงๆก็ถ้าช่วงโควิดอ่ะคือต้องอย่างนี้ คือโบรกเกอร์หรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยเมื่อมันเกิดการปรับตัวลดลงของราคานะครับอย่างเช่นช่วงโควิดที่ปรับตัวกันลบ30ลบ 40% เนี่ย ไม่มีใครแนะนำให้ซื้อสักคนเลยถูกป่ะเพราะมันเป็นเทรนขาลงนะครับแต่พอมันเกิดจุดกลับตัวก็ไม่มีใครมาแนะนำให้ซื้อครับ คือต้องบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของเรานะที่เราจะใช้สัญญาณเทคนิคในการวิเคราะห์แล้วก็เข้าใจสถานการณ์เองว่าจุดนี้แหละต้องซื้อ นะครับเขามาแนะนำว่าเป็นกลางตอนนี้ซึ่งเซ็ตมันหลุดจาก900จุดมาเป็น 1,400 ไปแล้วอ่ะแล้วตอนนี้มันเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งแล้วแต่เพิ่งมาปรับเป็นกลาง นะครับเพราะนั้นความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เป็นนักลงทุนที่เราเป็น proactive หรือมองไปข้างหน้าหาเองทำความเข้าใจเองเรียนรู้เองตีกราฟเป็นดูสัญญาณเป็นเนี่ยเราจะลำบากครับถ้าเรามาเชื่อเขาว่าเอ้ยมันเป็นกลางตอนนี้แล้วเราเริ่มลงทุน แปลว่าเราพลาดในช่วง 30% ที่มันขึ้นมาแล้วถูกป่ะ ไอ้รถเมล์สายนั้นเราพลาดไปแล้วอ่ะนะครับวิ่งมาตั้งแต่900จุดจนมาถึง 1,400 กว่าจุดอ่ะเราพลาดเราตกรถไปแล้วแต่วันนี้มันแนะนำให้ขึ้นรถคันนี้นะครับที่ 1,400 จุดไม่ใช่สิตอนนี้ 1,300 จุดแล้วถ้าเกิดวันนี้มันหักหัวลงนะครับลงจากดอยสุเทพดอยอินทนนท์เนี่ยจาก 1,300 จุดเหลือ 1,200 1,100 ใครรับผิดชอบไม่มีนะครับโบรกเกอร์ที่ออกนักวิเคราะห์ที่ออกมันเป็นแค่การวิเคราะห์ใช่ไหมเราเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนนะต้องศึกษาเองครับแล้วก็มาลงทุนเอง ดีกว่า หมายถึงว่าเราจะต้องรู้จังหวะในการลงทุน คือจะมาใช้เครื่องมืออะไรแบบนี้อย่างโรโบเนี่ยใช้ได้นะครับ แล้วเป็นเครื่องมือที่ดี แต่เราต้องรู้จังหวะการลงทุนด้วยว่าเฮ้ยอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นผมนะช่วงโควิด -19 เนี่ยโรโบลงมาเยอะจริงครับ เราควรจะต้องเอาเงินไปกองหรือเปล่า เพราะว่าจุดกลับตัวมาแล้วนี่ เราก็เอาเงินไปให้เขาในการบริหารจัดการก็คือซื้อเพิ่มนะครับ มันต้องรู้จังหวะนะครับ ถ้าไม่รู้จังหวะปุ๊บ ไปทีละเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นว่าเอ้ยมันก็ต้องไปเชื่อใจเขาพึ่งพาเขา ทำไมวันนี้เราถึงไม่คิดที่จะศึกษาแล้วก็ศึกษาแล้วก็ใช้เขานั่นแหละ แต่เราใช้ในมุมที่เราแบบเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็เฮ้ย lead เขาเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องซื้อเพราะอะไรต้องมีเหตุผลถูกไหมก็นั่นก็เป็นมุมหนึ่งนะครับที่สำคัญนะ เพราะว่าโบรกเกอร์ส่วนใหญ่จะออกมาหลังจากสถานการณ์มันคลี่คลายนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมประสบการณ์นะ เพราะถ้าเชื่อเขาทั้งหมดอย่างที่บอกให้ซื้อบอกให้ขายเนี่ยบางทีมันไม่ทันนะครับอ่ะถัดไปเริ่มเข้าส่วนของกองทุนและพูดมาตั้งนานนะครับ เปลี่ยนจากกองทุน SCB SFF Plus -I นะครับ มาเป็นกองทุนตราสารหนี้ KT Fix -1 ปี 3 ปีนะครับ one year 3 year นะครับ เพื่อให้โอกาสนะครับ เพื่อโอกาสสร้างผลตอบแทนในอนาคตได้มากกว่านะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็น กองทุนรวมตราสารหนี้ที่มีระยะเนี่ยอยู่ในช่วงของ 1 ปีถึง 3 ปีนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์เนี่ยผมฟัง BOT หรือว่าธนาคารประเทศไทยเนี่ย จริงๆเขาก็พูดไว้ครับว่าตราสารหนี้เนี่ย จริงๆมันยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะ ในช่วงที่มันเกิด panic sell ไปในช่วงของโควิด -19 นะครับ ทีนี้กองตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับ จะเปลี่ยนจาก SCB INCA เป็น UGIS-N นะครับ ตัวนี้ UGIS-N ผมมีรีวิวนะครับ รีวิวกองทุนดูได้นะ ก็เป็นตราสารหนี้ต่างประเทศครับ เป็น corporate bond ก็คือเป็นพวกเอกชนซะส่วนใหญ่เป็นหุ้นกู้นะครับ ก็ตัวนี้น่าสนใจนะครับ การปรับเปลี่ยนตรงนี้ จริงๆ มันคือตราสารหนี้ต่างประเทศทั้งคู่แหละนะครับ แต่ว่าเข้าใจว่ามันเป็นในเรื่องของ Master Fund ของ UGIS นะครับ เก่งกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดมันคือพิมโก้มั้งใช่ไหมถ้าพิมโก้เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับ ผมว่าพิมโก้นี่เขาเก่งในเรื่องของตราสารหนี้ต่างประเทศ ก็เป็นในทิศทางที่ดีครับ เปลี่ยนจาก SCB INCA ไปเป็น UGIS นะครับ ตัวนี้ก็เคยมีรีวิวแล้วแหละ ใครอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูได้นะครับ แต่น่าสนใจครับ การปรับเปลี่ยนตรงนี้เนาะ ทีนี้ถัดไปครับ คณะกรรมการกระจายการลงทุนไปในหุ้นโลกมากขึ้น ผ่านกองทุนรวม UGQG เนื่องจากเห็นว่าหุ้นไทยขาดปัจจัยสนับสนุนทางด้าน valuation และแนวโน้มผลการดำเนินงานนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากกองทุนหุ้นโลกมีน้ำหนักในกลุ่มของ Healthcare อยู่แล้ว จึงเห็นควรให้ตัดกองทุน UOB SHC ออกนะครับ โอเค มี 2 ประเด็น ประเด็นแรกนะครับ หุ้นไทยจะตัดทิ้งหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าจะตัดทิ้งหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีการลงทุนในหุ้นโลกมากขึ้นอันนี้เห็นด้วยนะครับว่าตอนนี้ต้องยึดทางต่างชาติเป็นหลักเพราะว่าหุ้นไทยขาด valuation หรือมูลค่าจริงๆคือเรายังดูไม่ออกว่า1งบไม่มีคืองบอ่ะน่าจะแย่นะครับ Q2 แต่ตลาดวิ่งขึ้นจาก900ไป 1,400 ตอนนี้ 1,300 นะครับขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้อาจจะ forecast กันไปแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะครับก็เลยออกมาเป็นผลแบบนี้ที่ 1,300 จุดแต่ผมมองว่าหลังจากนี้อาจจะมีการปรับตัวลดลงอีกแล้วนะแต่ลงลึกแค่ไหนไม่รู้อาจจะลงแค่หยุดแค่ 1,200 ก็ได้ 1,100 1,000 หรือ 970 หรือ 900 หรือ 800 หรือ 700 มันไม่มีใครบอกได้นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็ไปตามเทรนด์ของหุ้นโลกเนี่ยมันเป็นทิศเทรนด์ที่เป็นทิศทางขาบวกแล้วก็คือขาขึ้นแล้ว เขาก็ต้องตามนะครับแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นสมควรด้วยนะครับกับการที่เป็นหุ้นไทยถ้าเกิดเก็งกำไรพอได้แต่ถ้าเกิดลงทุนระยะยาวตอนนี้ 3-5 ปีเนี่ย ผมก็มองว่าหุ้นไทยจะความน่าสนใจน้อยกว่าเพื่อนนะ เหมือนกันนะครับโอเคอีกประเด็นหนึ่งคือว่า GQG เขาบอกว่า UGQG เนี่ยมันมี Healthcare อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว UOB SHC เนี่ยเขาจะตัดทิ้งนะครับก็คือขายทิ้งทั้งหมดตัวนี้ก็แล้วแต่การลงทุนเนาะเพราะจริงๆการที่เป็น Healthcare มันก็จะเฉพาะเจาะจงกว่าอย่างที่เราได้ดูรีวิวกองทุนที่ผมรีวิวไปเนาะ Healthcare เนี่ยมันมีตั้งหลายอย่างมี Medicine ยา Biopharma นะครับมี Pharmaceutical นะครับมีเรื่องของ Hospital โรงพยาบาลนะครับมีคลินิกต่างๆมีเครื่องมือทางการแพทย์แต่เราก็ไม่รู้ครับว่าใน UGQG เขาลงอะไรบ้างมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรือว่าไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะครับแต่ว่าโอเคเห็นด้วยว่าตัดกองทุนออกก็ดีครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมแพงมากนะครับพอตัดออกก็จะสบายใจขึ้นหน่อยว่าค่าธรรมเนียมถูกลงนะครับ เรามีมุมมองเชิงบวกต่อประเทศจีนในระยะยาวจึงเลือกลงทุนผ่านกองทุน U China เช่นเดิมนะครับอันนี้ก็ เรียกว่ามีได้มีเสียนะครับเพราะว่า หลังโควิด -19 สิ่งที่จะกลับมาคืออะไร อเมริกาจีน เหมือนเดิมครับ สงครามการค้ายังกลับมาเหมือนเดิมครับเพราะว่าทรัมป์ก็เองก็ยังมาพูดว่าไม่พอใจนะครับสิ่งที่จีนทำส่วนจีนเองก็ไม่พอใจในสิ่งที่ทรัมป์ทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อีกนานนะครับผมว่าสงครามการค้าระหว่างอเมริกากับจีนน่าจะอีกนานแล้วก็เราก็จะได้รับคือประเทศอื่นเนี่ยรอบๆข้างอ่ะจะได้รับผลกระทบ2แบบคือทางแย่ก็คือว่าพอสงครามการค้าเกิดขึ้นถ้าเราไปโอ๋ใครนะครับเราไปเป็นพันธมิตรกับใครปุ๊บเนี่ยเราจะโดนบอยคอตจากอีกเจ้าหนึ่งทันทีอย่างหนึ่งก็คือว่าผลลัพธ์ทางด้านดีเช่นเวียดนามหรือไต้หวันเริ่มมีบริษัทบางอย่างเนี่ยจากฮ่องกงจากจีนเนี่ยมาสร้างฐานการผลิตที่ไต้หวันกับเวียดนามนะครับเพราะนั้นเนี่ยมีความน่าสนใจขึ้นว่าการลงทุนจะเยอะขึ้นนะครับถัดไปนะครับการลงทุนใน REIT นะครับและกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานยังเป็นทางเลือกในการสร้างผลตอบแทนในระยะยาวอย่างไรก็ตามนะครับยังมีความกังวลต่อศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนในอนาคตที่อ่อนแอลงคณะกรรมการลงทุนจึงปรับลดน้ำหนักนะครับโอเค คือเห็นเหมือนกันนะครับว่าจริงๆเนี่ย REIT หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยยังไปได้ยาวๆในอนาคตแต่ว่าณวันนี้ของเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะลดน้ำหนักนะครับเพราะว่า เข้าใจแหละในฐานะที่เขาเป็นผู้บริหารใช่ป่ะแล้วลูกค้าก็คือคนที่ลงโรโบอ่ะมันไม่อยากเห็นกองทุนตัวเองติดลบเยอะๆใช่ป่ะซึ่ง ก็เห็นด้วยครับที่เขาจะปรับลดน้ำหนักแต่ส่วนตัวนะครับนี่เป็นไอเดียส่วนตัวนะ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับคือคลิปของพอร์ตให้เงินทำงานจะเห็นได้ว่าผมซื้ออสังหาเพิ่ม คือผมไม่ลดพอร์ตการลงทุนผมเพิ่มน้ำหนักด้วยซ้ำเพราะผมใช้กลยุทธ์ว่าอะไรลงเยอะผมซื้อนะครับถ้าปัจจัยยังดีถ้าอนาคตยังมีโอกาสนะครับผมยิ่งลงยิ่งซื้อนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราคิดต่างกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเราได้เปรียบเทียบกันแน่ๆว่าเขาลดน้ำหนักใน REIT แต่ผมเพิ่มน้ำหนักใน REIT นะครับก็ไว้มาดูกันครับว่า ผลตอบแทนออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ อันสุดท้ายนะครับเราได้เพิ่มการลงทุนในทองคำนะครับผ่านกองทุนรวม SCB Gold H โดยเห็นว่าการใช้นโยบายทางการเงินการคลังนะครับและอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงอยู่ในระดับต่ำจะส่งผลให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นอกจากนี้นะการลงทุนในทองคำยังเป็นการป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะมีเพิ่มขึ้นได้ในอนาคต ก็ทองคำมันขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ทุกวันนี้นะครับ ทุกคนพิมพ์ธนบัตรใช่ไหมคือการที่อัดฉีดเงินนะครับโดยเฉพาะอเมริกานะคือเอาไทยก่อนไทยเรายังไม่ค่อยได้อัดฉีดมากนักนะครับเพราะว่าการอัดฉีดคำว่าอัดฉีดก่อนอัดฉีดไม่ใช่ว่าแบบว่าเอาเงินแล้วไปพ่นใส่ใครนะอัดฉีดคือเขาจะใช้วิธีการ ผลิตเงินขึ้นมา รัฐเป็นคนผลิตเงินกระทรวงการคลังผลิตเงินผลิตเสร็จปุ๊บเขาไปกว้านซื้อพวกพันธบัตรกลับคืนมานะครับคือ เอาง่ายๆใช้เงินซื้อในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วนะครับเพื่อเอาเงินเข้าระบบเงินเข้าระบบเงินเข้าระบบนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ว่าอเมริกาเรารู้ดีว่าเขาผลิตเงินโดยที่ไม่มีทองคำไปหนุนนะครับเขาเรียกว่าเป็น fiat ที่ ไม่มีอะไรมาหนุนเขาเลยเขาพิมพ์กระดาษนะครับแล้วเฟดก็บอกว่าเราจะทำ unlimit นะครับ unlimit QE คืออัดฉีดแบบ unlimit ผลิตกระดาษแบบ unlimit นะครับเพื่อมาพยุงเศรษฐกิจนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับลองคิดดูว่าสมมุติเราสร้างบ้านนะครับเราผลิตกระดาษได้เยอะเราเอากระดาษไปอุดตามแบบแทนที่จะใช้ปูนในการฉาบจะใช้กระดาษในการเชื่อมอะไรเงี้ยแทนน่ะ โอ้ วันหนึ่งถ้ามันทลายมาคือไปทั้งบ้านนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดกับอเมริกาอยู่นะครับนั่นคือความน่ากลัวคือเขาเอากระดาษไปอุดในทุกๆรอยรั่วที่จะเกิดขึ้นในบ้านเขาเอากระดาษไปรองนู่นรองนี่เอากระดาษไปเชื่อมแทนเหล็กแทนอะไรนะครับนั่นคือสิ่งที่อเมริกาทำแล้วไม่มีทองคำสำรองไม่มีอะไรเลยมีแต่คำว่าอำนาจนะครับ มีอำนาจในการควบคุมน้ำมันมีอำนาจในการควบคุมราคาทองบางส่วนนะครับเขามีแค่นั้น มีอำนาจในเรื่องของอาวุธสงครามมีอำนาจในเรื่องของนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดมีแต่อำนาจใช่ป่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีอำนาจที่สุดคือดอลลาร์สหรัฐนะครับว่าทุกประเทศยังต้องพึ่งดอลลาร์สหรัฐเขาเลยคิดว่ายังเป็นมหาอำนาจ การผลิตดอลลาร์ออกมาเพื่อมาอัดฉีดเขาเลยคิดว่าเขาทำได้นะครับนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวนะอันนี้แล้วแต่คนมองนะแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันน่ากลัวว่าวันหนึ่งทลายมามันก็เหมือนบ้านที่แบบสร้างด้วยกระดาษนะครับมันจะเละเทะนะมากๆเลยนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบด้วยเนื่องจากว่าไอ้บ้านหลังนั้นเนี่ยมันดันแบบว่ากระจายเงินตรงนี้กระจายไปอยู่ทั่วโลกเลยนะครับอย่างไทยเองเราก็ใช้ดอลลาร์ในการสำรองใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยวันหนึ่งดอลลาร์ไม่มีค่าขึ้นมาเนี่ยลำบากนะครับทีนี้มันก็จะมีคนหนึ่งที่อยากจะมาสู้รบด้วยในเรื่องของดอลลาร์นะครับก็คือหยวนของจีนเนี่ยแหละที่เขาพยายามจะ list ให้ได้เป็นแบบหน่วยเงินที่เอาไว้เป็นอัตราการแลกเปลี่ยนของโลกนะครับก็ต้องรอดูกันยาวๆว่าจีนจะทำได้ไหมแต่ด้วยศักยภาพของจีนผมว่ามีโอกาสนะมีโอกาสมากที่จะทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะยาวเนี่ยเรามองว่าจีนอาจจะดูดีกว่าอเมริกาด้วยซ้ำนะครับแต่ไม่รู้นะว่านานแค่ไหนแล้วมันจะสำเร็จหรือเปล่านะแต่ว่าด้วยการประกาศศึกของจีนเนี่ยก็ดูเข้มข้นแล้วก็ดูน่ากลัวน่าเกรงขามพอสมควรนะครับโอเคทีนี้นะครับ Rebalance สรุปมาให้แบบนี้นะครับ SCB SFF Plus นะครับขีด I เนาะขายทั้งหมดไปแล้วนะครับนี่คือพอร์ตของผมนะเป็นความเสี่ยง กลางค่อนข้างสูงแล้วก็มีความเสี่ยงต่างประเทศนะครับนี่คือผมไปนั่งดูมาแล้วว่าเขาทำอะไรกับพอร์ตบ้างตัวแรกนะครับขายหมดพอร์ตไปแล้ว SCB INCA ตัวนี้จะเปลี่ยนมาเป็นตัว UGIS นะครับเพราะนั้นขายหมดพอร์ตไปแล้วเหมือนกันตัว LH Prop Infra ขีด D ตัวนี้ขายไปอยู่ที่ 18.6% คร่าวๆนะครับของผมนะเขาขายไปอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ SCB Go H เขาบอกเขาจะซื้อเพิ่มนะครับแล้วก็ IM SET 50 RU ตัวนี้ขายหมดพอร์ตไปแล้วสงสัยหุ้นไทยไม่เก็บไว้แล้วมั้งเนี่ยนะครับแล้วก็ SCB SEA ที่เป็น Active Fund ของกองทุนรวมหุ้นไทยนะครับขายหมดเหมือนกันผมไม่รู้เขาจะกลับมาซื้อหรือเปล่านะเพราะเมื่อกี้เขาบอกเขาให้น้ำหนักหุ้นโลกมากกว่าแต่ว่าไม่เห็นพูดถึงหุ้นไทยเลยว่าจะกลับมาซื้อหรือจะกลับมาถือไว้นะครับแต่ตอนนี้ขายหมดพอร์ตผมคิดว่าไม่น่าจะซื้อแล้วนะ UGQG นะครับก็เป็นหุ้นโลกนะครับซื้อเพิ่ม U China ซื้อเพิ่มนะครับอย่างที่เขาบอกเลยแล้วก็ UOB SHC เนื่องจากมันมีอยู่ใน GQG แล้วเขาเลยตัดสินใจขายทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมี2ตัวเข้าใหม่ครับก็คือ KT Fix 1 ปี 3 ปีนะครับตัวนี้ซื้อมาแทน SCB SFF Plus นะครับแล้วก็ UGIS-N ตัวนี้ซื้อมาแทน SCB INCA นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นหน้าสรุปรวมว่าพอร์ต rebalancing เนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันครับวันที่3วันที่4โดยประมาณนะแล้วเดี๋ยวเดือน15นะครับวันที่15เดือนหน้าผมก็จะมาทำในโรโบ EP ที่7ก็จะมาสรุปรวมว่าทำอะไรไปบ้างนะครับสำหรับการ rebalance นะครับโอเคนี่คือหน้าตาพอร์ตในวันที่31กรกฎาคมนะครับ ขายไปหมดจนเหลือเงินอยู่ในพอร์ตแค่ 1,356 นะครับครึ่งเดียวเองเนาะเพราะว่า ผมลงทุนไป2เดือนนะครับแล้วก็เงินตั้งต้น 3,000 ก็เป็น 5,000 แล้วตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแค่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับ 2,300 เท่านั้นเองนอกนั้นขายไปหมดแล้วนะครับก็ ไม่รู้จะอธิบายอะไรครับหน้านี้เพราะว่า แต่ว่าให้ดูแล้วกันว่าสภาพคล่องตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยเขาเอาตัว KT Fix เข้ามานะครับยังไม่ได้ซื้อเนาะแล้วก็ในตราสารหนี้ระยะกลางหรือว่าตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยเป็น UGIS นะครับก็ประมาณนี้ที่จะเอามาเพิ่มเติมนะครับส่วนอื่นๆก็ LH Prop Infra ตัวนี้ลดน้ำหนักไปแล้วนะครับแล้วก็ ทองคำใดๆอย่างอื่นก็คล้ายๆเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างแต่ว่าจะไปเน้นในหุ้นต่างประเทศ UGQG กับ U China เพิ่มมากขึ้นนะครับ หุ้นไทยอยากจะรู้เหมือนกันว่ายังจะซื้ออยู่ไหมหรือว่าไม่ซื้อแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้ครับไม่ได้มีเทียบอะไรเพิ่มเติมให้เพราะว่า เงินในพอร์ตเหลืออยู่แค่นี้นะครับเทียบไม่ได้จริงๆนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับ Robo จะพาฉันรวยใน EP ที่6นะครับไม่แน่ใจว่าพอร์ตของเพื่อนๆเขาปรับแบบนี้เหมือนกันไหมน่าจะทุกคนนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเลือกความเสี่ยงต่ำเนี่ยหรือความเสี่ยงอื่นๆความเสี่ยงสูงเนี่ยเขาลงทุนในกองทุนรวมตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดใครไม่เหมือนฝากคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะว่าเขาไปลงตัวไหนเพิ่มเติมให้นะครับเพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยถ้าเกิดเลือกความเสี่ยงกลางๆเนี่ยน่าจะเหมือนกันแต่ถ้าเกิดความเสี่ยงต่ำผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาหุ้นเยอะหรือว่าหุ้นน้อยหรือยังไงหรือว่าเก็บหุ้นไทยไว้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับลองถ้าเกิดใครมีพอร์ตต่ำนะครับความเสี่ยงต่ำหรือพอร์ตความเสี่ยงสูงเนี่ยลองคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับว่าเหมือนกันหรือเปล่าไอ้กลยุทธ์ที่เขาทำนะครับอ่ะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในอีก15วันนะครับกลางเดือนหน้าก็ มาดูกันครับว่า rebalance ไปแล้วจะเป็นยังไงแล้วก็จะกลับมาบวกได้ไหมเทียบกับพอร์ตเงินทำงานจะเป็นยังไงนะครับโอเคก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการลงทุนนะครับไม่ว่าจะ Robo Advisor หรือว่าจะตัวอื่นก็ตามลงทุนเองเก็งกำไรหรือว่าจะเป็นสาย VI ระยะยาว ได้หมดขอให้คุณมีความสุขและสนุกกับการลงทุนเพราะการลงทุนคือชีวิตของคุณนะครับอาชีพที่ดีที่สุดในอนาคตคือการลงทุนไม่ลงทุนไม่ได้แล้วนะครับในอนาคตต้องลงทุนทุกคนเพราะฉะนั้นเริ่มก่อนได้ก่อนมีความรู้ก่อนประสบการณ์ก่อนขึ้นดอยก่อนลงดอยก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนอะตอมไดอารี่การเงินสวัสดีครับ